เปิดกล่องโกจิต้าเวอร์ชันใหม่ผมทองในรายการ เปิดกล่องได้เปรียบ ในระหว่างนี้ ตัวนี้ผมสั่ง pre-order ไว้เมื่อเดือนก่อน นะครับ ด้านแต่ละด้านของกล่องนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ก็ด้านบน นะครับอันนี้เป็นล็อตยิม toy นะครับสติกเกอร์แมวสีขาว ดูด้านล่างกล่องนิดนึง ตัวนี้ เขาบอกว่ามันเป็นการ re นะครับ ตัวโกจิต้านะครับ ของ ตัวที่แล้วที่เป็นโกจิต้า blue ผมสีฟ้า นะครับซึ่ง feedback ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องแล้ว อันนี้ มีแอบแต่เช็คนิดนึงเพราะว่า บุรุษไปรษณีย์ทำร่วงต่อหน้าต่อตาเลยผมช็อกเลย โอเคอันนี้ผมก็จะเอามาดู อันนี้ก็จะมาเป็นในซีลยังอยู่ครบนะ นี่จะเป็นซองยาวอย่างนี้ นี่เป็นแต่ละชิ้นส่วนนะครับก็จะมี ท่อนล่าง นะครับมีส่วนท่อนบน ส่วนหัว ผ้าคาดเอว ก้อนน้ำแข็งเราก็จะมาเปิด ดูกัน เนาะ นี่ผ้าคาด ฐานค้ำหรือที่เราเรียกกันว่าก้อนน้ำแข็งนะครับ ส่วนท่อนล่างก่อนอันนี้ยังคงแบบมาตรฐานเดิมเลยนะครับก็คือ <laughs> ที่เขาเรียกกันว่ากลวงนะครับตัวนี้กลวงก็คือ มันจะเบามากนะครับจากการสัมผัสเนี่ยจากการถือเนี่ย มันจะค่อนข้างเบานะครับกว่า Grandista ตัวแรกๆนะครับซึ่งก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะครับที่เขา feedback กันวัสดุนี่ก็จะเป็น PVC ส่วนนี้ท่อนบน ก็จะมีการไฮไลท์นะครับในส่วนของกล้ามเนื้อมากกว่าเดิมครับก็จะสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ท่อนบนนี้ก็จะตัน นะครับมีน้ำหนักอยู่ แล้วก็ส่วนของมือนะครับใน movement ที่ แตกต่างจากตัวที่แล้วก็คือตัวที่แล้วนี่จะเป็นทิ้งแขน ธรรมดาเลยยืนทิ้งแขนแต่ตอนนี้ก็จะเป็นท้ายก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรทำท่าแบมือเหมือนถือลูกแก้วพลังอะไรสักอย่างโอเคในส่วนของหัว นะครับหัวเวอร์ชันนี้ แน่นอนสีผมเวอร์ชัน ซูเปอร์โกจิต้าผมทอง นะครับ ดู นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่แตกต่างไปก็คือ เขาเรียกว่าอารมณ์อันนี้จะมียิ้มมุมปากเล็กน้อยแต่เวอร์ชันที่แล้วนี่จะเป็นแบบน่าจะเข้มๆหน่อยแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของผ้าคาดเอวนะฮะแล้วก็ ก้อนน้ำแข็ง ผมจะมาประกอบให้ดูนะครับว่าจะออกมาเท่ขนาดไหนนะครับโอเคมาดูกัน นี้ครับก็จะเป็น ตัวที่ประกอบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะส่วนตัวผมก็คิดว่า ตัวนี้ผมว่าการ ดีไซน์เรื่อง action ผมว่าค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ เขามองว่ามันหลอกตานิดนึงก็คือสีเรื่องของสีผม นะครับซึ่งมันจะต่างจากตัวอย่าง อยู่นิดนึง นะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าดีขึ้นกว่าตัวก่อน นะครับเนื่องจาก เรื่องของการ มีการไฮไลท์มีการเฉดสีมากขึ้น นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะตัวนี้ค่อนข้างสวยอยู่แต่ว่าสิ่งที่แก้ไม่หายเนี่ยนะฮะจุดอ่อนของตัวนี้ตัวเดียวเลยนี่ก็คือน่าจะเป็นท่อนล่างที่มัน ค่อนข้างกลวงนะครับแล้วก็เบานะฮะไม่มีน้ำหนักนะฮะสังเกตจากรอยผ่าข้าง นะครับนี่ก็ผ่าข้างมา มันจะเป็นเหมือนตะเข็บกางเกงแต่ไม่ใช่ตะเข็บกางเกงหรอกมันเป็นรอยผ่าข้าง นะครับ วันนี้อาจจะโอ้โหทะลุข้างในเหมือนกันนะเนี่ยในส่วนของความคุ้มค่าก็ถือว่าผมให้4คะแนนแล้วกันนะครับความส่วนเรื่องของความสวยงามนะครับอันนี้ ผมให้เต็มแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างเรื่อง movement อะไรต่างๆในการดีไซน์เนี่ย มัน ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เขาเรียกว่าดีกว่าตัวก่อนค่อนข้างเยอะด้วยการลงสีด้วยอะไรตัวที่แล้วไม่ได้ไฮไลท์ไม่ได้เฉดตัวกล้ามเนื้อนะครับมันจะดูแบนๆมันจะดูแบบ แปลกๆอ่ะ แบนๆนิดนึงเรื่องของหน้า ใบหน้า ตัวนี้นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นมายิ้มมุมปาก นะฮะ ก็แบบ ดูทรงพลังมากตัวนี้ นะครับใครที่ดูอยู่นะครับมีความเห็นแตกต่างจากผมหรือว่า เห็นด้วยกับผมยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์นะครับเข้ามาบอกกันได้นะครับเมื่อกี้ผมใส่เหลี่ยมน้ำแข็งผิด นะครับก็คือมันก็เลยตั้งไม่ได้ เพราะว่ามันเอียง นะโอเคอันนี้ถูกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายรูปกันมาดูกันว่า ตัวนี้ถ่ายมุมไหนแล้วขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Gogeta Grandista Nero นะครับ ตอนต่อไปนะครับเราจะเอาอะไรมา เปิดให้ชมกันนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปครับ